หนูจะต้องขอออกมา ขอนะประตูไม่เปิดเองนะนี่ประตูมันเปิดแล้วแต่ว่าจะปิดนะต้องขอนะ คราวหลังน่ะตัวเองอยากวิ่งเข้าไปเองตัวอื่นเขานอนอยู่ด้านนอกอ่ะตัวเองทำนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเองตัวเองมันโซโลเซเลรู้ว่าร้อนแต่ไม่ให้ออกขอนะมันต้องมีวิธีการขออ๋อมันมีทฤษฎีหนึ่งที่เขาเคยพูดว่าไซบีเรียนเนี่ยมันเป็นหมาที่ทดลองความเป็นจ่าฝูงคือมันฉลาดนะแต่ว่ามันมีอีโก้อย่างเช่นเวลาที่เราเรียกให้มันมาหามันจะไม่มาหาเราเพราะสุดท้ายมันจะรู้ว่าเราจะต้องเดินไปหามันอยู่ดีมันเป็นการทดสอบความเป็นจ่าฝูงอย่างหนึ่งของหมาหรือว่ามันจะไม่เห่าเพราะว่ามันรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเปิดให้มันอยู่ดีครับพี่ตุ๊กติ๊ก มันจะบ่เห่ามันจะคิดว่ามึงจากไหนมึงก็ต้องเปิดให้กูพอซุปหนีเห็นบ่นี่ซุปหนีมันนอนจะสิ เอามึงเอาว่ามึงลองเชิงเอามึงลองเชิงกับยายมึงสิได้นอนเนาอยู่ในนั่น เอาแม่ มึงบ่ขอยายก็บ่เปิดให้เอา อย่าเปิดให้แม่มันบ่ทันได้ขออยู่มันลองเชิง เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ว่ายังไงยายก็เปิดให้เหนียวแน่ๆไม่ต้องขอลองเชิงเอาที่ เอาที่รู้เลยรู้เลย เอาที่เอาที่ใครจะเก่งกว่ากันใครจะเหนือกว่ากัน
โอ้ไม่ได้สนใจเรื่อง
<laughs> แพ้ได้มึงออกบ่ ออกบ่ ออกไหมออกก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมามึงเห็นปากมีแมบมีแมบอยู่นี่ เร็วๆให้โอกาสตัวนี้มันเถอะมัน
มันบอมัน
ไอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกขอก่อนเฮาก่อน เฮาก่อนเฮาก่อนเฮาเฮาเฮา เฮาให้ยายเห็นเฮาให้ยายเห็นเฮายาย เฮาเลยพี่น้องยายครับเปิดประตูให้หน่อยน้องจะต้องมีวิธีการเรียกสิถ้าเขาไปติดอยู่ในบ้านนานๆร้อนๆหนูจะต้องหาทางออกหนูต้องส่งสัญญาณมึงสามารถทดสอบความเป็นจ่าฝูงน้ำลายหน่อยปุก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 อยู่นี่ติฮะ ระหว่างนั่งรอผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมสำหรับหมาตัวนี้นะครับว่าตอนนี้เรามีหมอนนะครับพี่ๆเห็นไหมมันมีหมอนอยู่ด้านหลังน่ะหมอนข้าวสากหมอนข้าวสวยเนี่ยหมอนข้าวเจ้าเนี่ยหมอนข้าวสากกับหมอนข้าวเจ้าเนี่ยหมอนทุกตัวเนี่ยหมอนข้าวเขียวที่กระปกหมาสามารถสั่งได้ที่ไลน์แอดอีสากเห็นไหมหมอนด้านหลังอ่ะพี่ๆน่ารักมากหมอนนะครับเอาไปกอดเอาไปเดินทางเอาไปนอนที่ไหนก็ได้บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับเหมือนได้กอดน้องๆเลยในระหว่างนี้มันก็ดึงชงไปดึงเชงไป แต่จะไม่เปิดให้เหนียวจริงๆหรอร้อนมากเลย ได้ครับหมอนน่ารักมากนะอย่าลืมนะพี่ๆหมอนนะครับสามารถสั่งได้ที่ไลน์แอดอีสากนะครับพี่ๆยาย ยายร้อนแล้วโอ้แม่มันเริ่มหาทางกระวนกระวายแล้วพี่น้องทำมาเฝ้าเบิ่งพฤติกรรมมันเด้อ
บ่เด้อบ่ได้สน
ไพ่บ่ได้อ่อนซ่อน
มันน่ะนะ
มันอ่อนซ่อนโพด
มันว่าละ
มันมาแล้ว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 มันมายายจะเปิดให้ไหมนะยายจะเปิดให้ไหม หามันเฮาเทียนึงจะให้เปิดให้เด้อเบิ่งเด้อมันจะส่งสัญญาณแบบใดมึงสิมาเล่นดึงส่งกับกูบ่ ได้ครับ เหนียวร้อนมากเลยช่วยเหนียวหน่อยได้ไหมประตูไม่เปิดเลยยายยาย <laughs>
อย่ามาตกตามเหนียวเหรอ
เรามาดูซิว่าเดิมพันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างข้าวเหนียวกับคุณยายนะครับพี่ๆน้องจะเห่าหรือคุณยายจะใจอ่อนก่อนนะครับหรือว่าน้องจะขาดออกซิเจนด้องไปก่อนนะครับพี่ๆมาดูซิว่าเดิมพันนี้ใครจะชนะแต่ที่แน่ๆเลยนะครับที่ชนะแน่ๆเลยคือหมอนไอ้เต้าข้าวเหนียวขี้กระโปกหมานะครับเห็นไหมว่ามันน่ารักมากเลยนะครับสามารถเป็นเจ้าของได้รับไปเลี้ยงได้ที่ไลน์แอดที่สากหมอนไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องให้อาหารนะพี่ๆน้องอยู่ได้น้องอยู่บนรถน้องอยู่ได้ทุกที่เอาไว้หนุนเอาไว้นอนเอาไว้กอดสบายสบายไลน์แอดอีสากพูดแล้วเมาฮอตสปอนเซอร์เจ้าของได้บัตรเป็นสปอนเซอร์เจ้าของ
โอ้ไม่ได้ออกหรอกวันนี้ร้อนที่ผายเลย ง่วงนอนแล้วถ้าพี่ๆไม่สั่งหมอนสงสัยจะไม่ได้ออกแน่เลยวันนี้
พี่ๆเขาสั่งแล้ว
ฟองขาว
มันบ่ยอม ไม่ยอมเอื่น
น้ำลายย่อยหยุดๆอยู่พุ่น
โอ้กกูก็สิได้แพ้ใจให้มึงละไปออกมาสั่นออกมา
ใครจะมาฉลาดเท่าเหนียวไม่มีอีกแล้ว ฮ่า ร้องเกือบตายแต่สุดท้ายก็ได้มานั่งข้างนอกโดยที่ไม่ต้องขอ
เส้นหนาหมู่พุ่นแล้ว
บอกแล้วว่าเหนียวชนะทุกเรื่องอยู่แล้วไม่ต้องขอก็ได้ออกเอง
ว่าแม่นก็กินข้าวเหมือนที่จากแล้วบ่ลูก
อ้าวจริงเหรอตอนแรกนึกว่าชนะที่ไหนได้แพ้เหรอเนี่ย
เขากินข้าวหมดแล้วนน